แม่วันทองใจเย็นนะจ๊ะ เมื่อเช้าฉันไปที่วัง เข้าเฝ้าพระพันวษา มีม้าเร็วมาแจ้งข่าวเรื่องไอ้แก้ว นำทหารยกทัพเข้าเชียงทอง สู้กันอยู่3 วัน 3 คืน แต่ก็ไม่มีใครชนะ ก็เลยต้องพักรบ แต่พอช่วงที่ไอ้แก้วนอนหลับอยู่ พระยาเชียงทอง มันส่งทหารเข้ามาแล้ว ฆ่าไอ้แก้วตาย
ตายโหง จริงหรือพ่อช้าง
จริงจ้ะแม่จ๋า พอฉันรู้ข่าวฉันก็รีบเอาข่าวมาบอกแม่วันทองเนี่ยแหละ
ข้าไม่เชื่อ แม่อย่าไปเชื่อมันนะจ๊ะ ไอ้ช้างมันแต่งเรื่องหลอกเราแน่
ฉันก็ไม่เชื่อ พ่อแก้วมีวิชาอาคมเก่งกล้า แถมอยู่ยงคงกระพัน จะมาตายง่ายๆได้อย่างไร
ถ้าเองไม่เชื่อ เองดูนี่ มา ตอนที่ม้าเร็วมาส่งข่าว มันบอกว่ามันเอากระดูกไอ้แก้วมาด้วย ทีแรกข้าก็หาได้เชื่อไม่ แต่ม้าเร็วมันยืนยันว่านี่คือกระดูกของไอ้แก้วจริงๆ โถ่ไอ้แก้วเพื่อนรัก
โอ้ยโถ พ่อแก้ว
แม่ แม่ ไม่ พี่แก้วยังไม่ตาย ฟ้า ไปกับฉันประเดี๋ยวนี้
ให้จ้ะ
ไปจ้ะ ถ้าพี่แก้วตายจริงต้นโพพิสถานของพี่แก้วก็ต้องตายด้วยฉันจะพาแม่ไปให้เห็นกับตา
แล้วมันอยู่ไหนล่ะ
เร็วจ้ะ
โอ๊ย
ต้นโพ ต้นโพยืนต้นตาย หรือว่า พ่อแก้วจะตายแล้วจริงๆจ้ะแม่วันทอง แม่วันทอง
จามขวานี่มันแรงๆออกแรงอีก เอาดึงไปสิไว้มี
ใช้แรงช้างยังถอนไม่ขึ้น ท่าทางจะเป็นโพพิสถานนะพ่อสอน
ต้นโพธรรมดานี่แหละออกแรงเข้าเร็ว ออกแรงอีกสั่งช้างไปสิ
สอนพ่อสอน พ่อสอน น้ำเดือดแล้วจ้ะ
เอ็งใส่สมุนไพรไปเยอะไหมวะ
ฉันเหมามาหมดร้านเลยจ้ะได้มาทั้งสองกระบุง
ดี เอาไปลาดคนต้นเลยเร็วไป ลาดไปดิเร็วพี่เร็ว สับเข้าไปจางเข้าไปขวานอ่ะ ลากไป เดี๋ยวแล้วเว้ย
พี่แก้ว พี่แก้ว พี่แก้ว